ขีดขีดจำกัดอย่าบอกนะว่า ไงงี้ ผมแลกได้แค่สามใบคุณผู้ชมโอ้โห
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเทาเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาน้อยจากช่อง PJ TPE แล้วคุณผู้ชมเย้วันนี้นะครับก็ มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอยู่สองกิจกรรมนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งสองกิจกรรมเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าจะเจาะลึกแค่กิจกรรมเดียวนะครับคุณผู้ชมก็ ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคคุณผู้ชมก็กิจกรรมแรกที่ผมจะมาทำคุณผู้ชมครับก็คือนี่เลยเอากดผิดเข้าไปกดเข้าร้านค้าเฉยนี่ นี่คุณผู้ชมคือกิจกรรมตู้ไดมอนด์นะคุณผู้ชมไม่ต้องมองก็จิครับผมไม่เอาคุณผู้ชมนี่ นั่นก็คือนี่คุณผู้ชมผู้เฝ้ามองแห่งดวงดาวคุณผู้ชมครับเป็นชุดใหม่นะเป็นชุดผู้หญิงนะอันนี้ คือแบบสวยมากคุณผู้ชมดูการออกแบบคุณผู้ชมเป็นไงครับน่าจะเป็นเซตแบบ เซตทั้งตัวบ้านนี้เป็นชุดผู้หญิงก่อนคุณผู้ชมคือแยกส่วนได้คุณผู้ชมนี่เป็นไงล่ะหืม เฉพาะเสื้อก็จะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมออกแนวแอนิเมชันนิดนึงนะคือแบบว่าเหมือนแบบ เหมือนชุดที่หลุดออกมาจากแฟนตาซีนิดนึงคุณผู้ชมครับค่อนข้างที่มีความสวยงามวิกางเกง ผมว่ากางเกงสวยนะ ข้างหน้าเป็นสีขาวแต่เสียดายข้างหลังเป็นสีดำอ่ะถ้าข้างหลังเป็นสีขาวเหมือนข้างหน้าผมว่ามันน่าจะสวยกว่านะครับคุณผู้ชมรองเท้าก็เอ้ยได้อยู่ ส่วนหัวนี่อลังการไปหน่อยคุณผู้ชมเวอร์วังอลังการนะน่าจะไม่มีใครใส่นะคุณผู้ชมส่วนหัว แต่ในตู้นี้ที่ผมอยากได้จริงๆผมอยากได้ชุดผู้หญิง <laughs> มันเป็นชุด rockstar คุณผู้ชมที่ผมเคย เคยอยากได้อยู่เฮ้ยสเก็ตบอร์ดอยากได้คุณผู้ชม อันนี้ท่าอะไรโอ้ยท่ามันหลุดโลก ผมซื้อไม่ทันอยากได้อยู่เหมือนกันคุณผู้ชม น่าสนใจคุณผู้ชมแล้วก็แว่นอะไรเนี่ยแว่นตา โอเคคุณผู้ชมครับก็ผมจะมาสอนสุ่มตู้นี้แบบสายฟรีกัน หลายคนอาจจะงงเฮ้ยพี่ครับพี่สุ่มยังไงแบบสายฟรี อันนึงกดเข้ามาก่อนเอาไปทำปกคลิปก่อนนี้พี่จะมาสอนสุ่มแบบสายฟรีคุณผู้ชมครับถามว่าเฮ้ยพี่ครับสุ่มยังไงครับสายฟรีเนี่ยก็สายฟรีมีสิทธิ์สุ่มคุณผู้ชมก็แค่กดเข้าไปคุณผู้ชมครับปิดครับกดเข้าไปที่ร้านค้าคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นไปที่แลกเปลี่ยนไอเทมคุณผู้ชมกดไปที่นี่คุณผู้ชมโทเค็น เอฟ เอฟ เห็นมาโทเค็นแดงๆที่เราได้จากการที่ว่าได้ของซ้ำ หรือว่าอะไรพวกนี้คุณผู้ชมก็คือได้ของซ้ำส่วนใหญ่จะได้สี่สิบโทเค็นสามารถแลกไปอันนี้ได้คุณผู้ชมหนึ่งใบคุณผู้ชมนี่แหละสุ่มแบบสายฟรีที่ผมบอก ขีดขีดจำกัดอย่าบอกนะว่า ไงงี้ ผมแลกได้แค่สามใบคุณผู้ชมโอ้โห คือจำกัดการแลกครั้งละยี่สิบใบผมแลกได้แค่สามใบโอ้โหจบแล้ว ผมนึกว่าผมจะแลกได้เยอะกว่านี้ผมเคยแลกไปแล้วเหรอนี่ น่าเสียดายคุณผู้ชมก็คือโทเค็นนี้เราสามารถเอามาแลกชุดฟรีได้ด้วยคุณผู้ชมแล้วก็แลกตัวนี้ได้ด้วยก็คือแลกตัวนี้เอาไปแลกสำหรับ เอาไปสุ่มนะคุณผู้ชมครับถามว่าเอ้ยพี่ครับมันฟรีตรงไหนโทเค็นนี้มันต้องเสียตังค์พวกคนสุ่มกิจกรรมถึงจะได้ฟรีตรงนี้คุณผู้ชมครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีให้มาสุ่มตู้โกคุณผู้ชมครับถ้าเราได้ชุดแล้วเราก็สุ่มเลยคุณผู้ชมถามว่าสุ่มตู้โกจะได้อะไรพี่ก็คือเมื่อเรามาสุ่มตู้โกใช่ไหมอันนี้พี่มีตั๋วอยู่ไรสี่สิบใบคุณผู้ชมนี่ ปึ๊บนี่ครับคุณผู้ชมเราได้ชุดจริงนี่ครับเราได้เปิดกล่องคุณผู้ชมกล่องแรกไม่ได้อะไรกล่องสองก็ไม่ได้อะไรกล่องสามได้โทเค็นห้าอันคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดน้องสุ่มซ้ำได้ตัวละครหรือว่าได้ชุดคุณผู้ชม น้องก็จะได้โทเค็นสีแดงมาเป็นค่าตอบแทนคุณผู้ชมครับ นั่นแหละคือวิธีฟาร์มนะครับวิธีฟาร์มโทเค็นสีแดงคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยอยากรู้ว่าโทเค็นสีแดงเอามาจากไหนนะคุณผู้ชมก็คือได้มาจากตู้โกนเองสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็คือตู้โกจะใช้เงิน สามพัน ในการสุ่มสิบอันนะคุณผู้ชมครับก็จะได้นะครับคุณผู้ชมส่วนนี้กิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่มาเอาแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> ก็อันนี้ท่านผู้ชมก็ได้ตั๋วมาแล้วท่านผู้ชมครับเราก็จะได้ตั๋วฟรีมาสุ่มท่านผู้ชมสำหรับชุดนี้นะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกว่า สำหรับพี่อะพี่ชอบตรงส่วนเสื้อท่านผู้ชมกับส่วนกางเกงนะ นอกนั้นก็ส่วนหัวไม่ค่อยโอเคท่านผู้ชมครับแต่ว่าชอบเสื้อกางเกงพี่ว่าสวยดีน่าจะเข้ากับชุดอื่นได้อยู่ท่านผู้ชมครับก็แลกได้แค่สามพี่นึกว่าจะแลกได้สิบท่านผู้ชมก็สามก็สามมาเปิดไป อ่าได้กางเกงครับ จังหวะนี้ อือหือ ไม่ออกแน่ๆเลยผมว่างานนี้ อืมไม่ออกคุณผู้ชม โอ้ lucky สี่สามชมครับยังไม่ออกคุณผู้ชมครับ ได้โทเค็นมาสามอันจังหวะนี้ หกสิบเพชรไปดิ อืมกล่องนี้ เออได้กระเป๋าคุณผู้ชมโอ้ยังดีครับเป็นกระเป๋าที่ผมไม่มีคุณผู้ชมแล้วก็เปิดนี่ก็จะได้ตั๋วมาหนึ่งใบคุณผู้ชมจังหวะนี้ lucky ที่สี่ห้าต้องกล่องทองแล้วล่ะเอ้ยไม่ทองอ่ะโอ้ โอ้โหได้แต่ตั๋วเกลือคุณผู้ชมครับก็เกลือจริงๆ <laughs> กิจกรรมตู้นี้คุณผู้ชมอยู่ยี่สิบเอ็ดวันนะคุณผู้ชมครับก็คือระยะเวลาสิ้นสุดยี่สิบเอ็ดวันนะคุณผู้ชมสามารถสุ่มได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมครับในตู้ก็จะมีเป็นของรางวัลใหญ่ก็คือจะเป็นตัวชุดนี้เลยก็คือเป็นชุดแพ็ค Stargazer นะครับคุณผู้ชมครับเป็นชุดแพ็ค Stargazer คุณผู้ชมก็เป็นชุดที่สวยมากเห็นปะคือสำหรับใครที่เป็นสายอนิเมะคือติดอนิเมะนิดนึงก็จะแบบว่ามันดูออกแนวแฟนตาซีคุณผู้ชมดูแบบมีความเป็นแบบอนิเมะนิดนึงนะคุณผู้ชมก็คือว่า ค่อนข้างมีความแฟนตาซีในชุดมันนะคุณผู้ชมก็สวยงามคุณผู้ชมเหมือนเทพธิดาแห่งดวงจันทร์นะครับคุณผู้ชมเห็นปะตรงส่วนหน้าอกก็จะมีแสงสีฟ้านะเหมือนอัญมณีออกมาคุณผู้ชมถึงส่วนหัวจะดูเวอร์วังออกทะเลไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เข้ามาวันนี้ก็คือจะเป็นชุดก็อตจิใช่ไหมคุณผู้ชมครับมีหลายคนอยากได้กัน เข้ากับดีมในช่วงนี้คุณผู้ชมก็คือว่าชุดใหญ่คุณผู้ชมก็คือว่าก็อตจิเนี่ย จะมาเข้ากับดีมอะไรเอ่ยก็คือก็อดซิลล่าคุณผู้ชมครับตอนนี้หนังเรื่องก็อดซิลล่ากำลังเข้านะคองปะทะก็อดซิลล่าก็เลยแบบว่าเอ้ยมีชุดก็อตจินี้มาขายคุณผู้ชมเห็นปะ ชุดที่ว่าเป็นชุดสีดำที่เป็นชุด black นะคุณผู้ชมชุดแพงที่สุดเนี่ยก็คือพิมพ์เขียวสองอันหินเจ็ดก้อนเฮ้ยถูกนะคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมถูกจังอะ เมื่อก่อนพิมพ์เขียวสามอันนะถึงจะได้ชุดเนี้ย ใช้พิมพ์เขียวแค่สองอันเองคุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ยถูกเวอร์ ตัวนี้ใช้แค่พิมพ์เขียวอันเดียวไม่ต้องใช้หิน เฮ้ยมันกลับมาโคตรถูกคุณผู้ชมคือแบบถูกเกิน กลับมาอย่างถูกอ่ะเออจริงแบบใครที่แบบได้ไปก่อนนี่โคตรแบบร้องเลยคุณผู้ชมเมื่อก่อนแพงมากนะ เมื่อก่อนจะแลกได้ชุดนี่คือพิมพ์เขียวเยอะมากเลยคุณผู้ชม โดยเฉพาะก็จีวัวเคยแจกครั้งคุณผู้ชมน่ารักมาก ถูกมากคุณผู้ชมครับก็น่ามีไว้สะสมคุณผู้ชมคือแบบว่า ถูกนะกิจกรรมนี้คือแบบถูกจริงคือแบบใช้พิมพ์เขียวแค่อันเดียวก็แลกได้แล้วคุณผู้ชมอ้าว ไหนลองสุ่มนี่คุณผู้ชม ลองสุ่มเล่นดูผมจะดวงดีได้พิมพ์เขียวไหมนะ ทรงนี้ไม่ออกครับคุณผู้ชมเออเฮือออกเป็นตัว อี พี เจ็ดวันคุณผู้ชมครับก็ไม่ได้คุณผู้ชมครับก็ ถือว่าถูกนะถูกกว่าเมื่อก่อนคุณผู้ชมเมื่อก่อนในพิมพ์เขียวมัน พิมพ์เขียวสามนะคุณผู้ชมและหินอีกเจ็ดก้อนคุณผู้ชมถึงจะได้ชุดนี้นะตอนนี้คือมาแบบถูกมากแบ็กก็จินี่คือแบบว่า เป็นชุดที่แบบว่าคือแบบ จะบอกว่าตำนานก็ได้คุณผู้ชมบอกว่าเป็นชุดที่สวยมากแล้วคือแบบเหมือนเหมือนก็อดซิลล่าใช่ปะเอออะไรอย่างนี้แต่ว่าอยู่ในเวอร์ชันที่แบบว่าน่ารักนิดนึงก็ลองไปสุ่มดูกันได้คุณผู้ชมว่ากิจกรรมที่เข้าวันนี้ก็มีสองอย่างนะส่วนเรื่องฆ่าบอสมีหลายคนไม่เข้าใจคุณผู้ชมว่าเอ้ยพี่ครับกิจกรรมฆ่าบอสที่พี่เคยสอนเนี่ยมันฆ่ายังไงพี่ฆ่าไปถึงไหนแล้วก็คือ ง่ายๆพี่บอกในคลิปนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือเพียงแต่ว่าเนี่ยเห็นป่ะเลือดบอสจะลดลงไปเรื่อยตามจำนวนของที่เราใช้ยิงคุณผู้ชมพี่แนะนำก็คือใช้แนะนำเป็นพวกปืนใหญ่พวกอะไรเงี้ย ส่วน booster สิบนี้คือถ้าเราใช้อ่ะมันจะทำให้เรายิงแรงขึ้นหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมตอนนี้พี่อยู่ที่บอสเลเวลสามนะคุณผู้ชมครับเมื่อฆ่าไปถึงบอสเลเวลสี่เราก็จะได้ตั๋วคุณผู้ชมอย่างละสี่ใบบอสเลเวลสามก็เลือดเยอะนิดนึง ก็คือแบบว่ายิ่งเรา พยายามอย่าซื้อหมัดพี่แนะนำนะอย่าซื้อหมัดคุณผู้ชมแนะนำให้ซื้อปืนใหญ่ซื้อปืนพกหรือปืนใหญ่นะคุณผู้ชมถ้าซื้อปืนพกให้ซื้อเป็นสิบแปดคุณผู้ชมถ้าซื้อปืนใหญ่ซื้อสิบก็ได้หรือซื้อสี่ห้าก็ได้แต่ส่วนใหญ่ซื้อสิบก็โอเคคุณผู้ชมคือ damage ต่อนัดมันจะแรงขึ้นคุณผู้ชมและเราต้องเข้ามาบ่อยๆนะใครที่ว่า กดโจมตีบอสไว้แนะนำให้เข้าบ่อยๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่เข้าบ่อยๆอ่ะคือไงคือพอบอสตายแล้วมันจะไม่เลื่อนเป็นบอสตัวอื่นให้นะถ้าเราไม่เข้ามารับรางวัลคุณผู้ชมพี่ก็รับไปหลายรอบแล้วล่ะอันนี้ login รับไปแล้วนี่คุณผู้ชมสี่อันนี่ภารกิจรีทุก เวลาแปดนาฬิกาคุณผู้ชมภารกิจรับไอ้นี่นะ Booyah หนึ่งรอบในโหมดปกติอันนี้น่าจะสี่สี่ก็ได้นะกับจัดศัตรูสามคนได้สิบสี่อันโอ้โหได้เยอะมากคุณผู้ชมการแจกโทเค็นเยอะมาก อันนี้ยังไม่ได้สักอันเลย <laughs> อะไร login เจ็ดวัน login ห้าวันแล้วก็เล่นกับเพื่อนสิบห้าเกมคุณผู้ชมก็ยังไม่เล่นคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมเอา ไอ ดี ผมไปใส่ก็ได้ถ้าเกิดใครจะใส่ ไอ ดี ใครไม่รู้จะใส่ ไอ ดี ใครนะ ก็ได้มาห้าอันแล้วทีนี้เราก็มาซื้อคุณผู้ชม อันนี้ผมสะสมให้ครบสิบก่อนเดี๋ยวผมค่อยซื้อปืนพกเพิ่มคุณผู้ชมครับถ้าซื้อปืนพกอันนึงจะโจมตีเจ็ดหน่วยต่อสามวิตอนนี้ปืนพกมีเจ็ดแล้ว เฮ้ยแต่ถ้าผมซื้อปืนพกสิบอันผมจะโจมตีเจ็ดสิบหน่วยใช่ป่ะ งั้นซื้อปืนพกดีกว่าคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดซื้อปืนพกสิบอันจะโจมตีเจ็ดสิบหน่วยต่อสามวิผมจะเอาปืนพกสิบอันแล้วเดี๋ยวผมไปเอาปืนใหญ่เพิ่มคุณผู้ชมก็คือจะโจมตีบอสแรงขึ้นประมาณนั้นนะคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็จะมีราวๆนี้ ส่วนนี้ก็แลกได้หมดแล้วคุณผู้ชมครับเหลือ เหลือผมเอาไว้แลกปืนนะคุณผู้ชมที่เหลือก็เดี๋ยวรอสะสมแลกปืนอีกทีนึง ก็ตามนี้คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะส่วนไฮยาโตะก็ ใครที่ยังกินอ๋อนี่อีกอย่างหนึ่งคู่หูเดกิคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่สุ่มในตู้ไม่ได้ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้คุณผู้ชมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็ ถูกกว่าสุ่มตู้อีกคุณผู้ชม <laughs> จริงๆผมหมดหลายบาทกับการสุ่มตู้มากส่วนอันนี้คือมีเฉพาะในกิจกรรมคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดใครอยากขิงเพื่อนคุณผู้ชมนี่ มาสามารถมาถือถ่ายรูปคุณผู้ชมแล้วเอาไปขิงเพื่อนได้นะครับคุณผู้ชมนี่ไงถ้าใครอยากขิงเพื่อนก็ถือตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็เอาไปขิงเพื่อนได้นะครับก็ ผมหมดไปหลายบาทมาก <laughs> มันเกลือจริงเกลือจังเกลืออืมแบบ เกินคุณผู้ชมคือแบบว่าดูดิ ผมเหลือโทเค็นแค่อันเดียวไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบว่าไม่ได้จริงๆอ่ะคือโทเค็นอันเดียวอ่ะขาดแค่อันเดียวคุณผู้ชมดูดิ ผมไม่ได้คุณผู้ชมแบบผมเครียดเลยคุณผู้ชม <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ผมค่อยมีงบแล้วผมค่อยมาเอาใหม่คุณผู้ชมครับก็คลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบายแล้วจะมารีวิวกิจกรรมอะไรอีกก็ค่อยว่ากันอีกทีไปละบ๊ายบายครับ